เพื่อนนะเนี่ยดิเองอยู่กับเกมรถนะ Hi everyone, please subscribe and follow me. Have fun with my video, enjoy. สวัสดีครับ วันนี้ดิก็จะมาเล่นรถกระบะ ด่านหิมะ ตามคำขอของคนคนที่หนึ่งนะครับหนึ่งขีดวอแหวนวอแหวนวอแหวนยาวมากเลยวอแหวนวอแหวนวอแหวน และสองฟิล์มเด็ก ฟิล์มเด็กบ้านๆมาดูกันเลย Today I'm gonna play a Super Diesel in the Winter สีเนี่ยก็จะประมาณนี้นะ ที่จริงมันก็เขียวแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวๆอันนี้มาด่านเมืองมันเป็นไงครับ Let's go. ดึงดึงแต้มเก่าผมทำไว้ได้สี่พันนะครับ อ้าว เกือบตาย เอจูวาลีลี กับลีกู ดูเดียวตอนนี้บวกกันน็อกไม่มีละ Let's go down ดาดาดัง แล้วก็ขอบคุณราชาหล่อเท่ครับที่ชอบคลิปผมเนาะ แล้วก็ กดไลค์กดตามไม่ถึงสามร้อย subscribe me to share list sub please กดติดตามไม่ถึงสามร้อย sub นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าคนอังกฤษยังมีอยู่หรือเปล่านะ ก็พูดไปก่อน Let's go jump Let's go นะครับ ขอบคุณนะ แล้วก็ไอ้บอกว่าแม่ไม่ให้ไป ไปไหนครับ อยู่ด้วย กันนี่แหละ ที่นี่แหละ ก็ไปไหนครับ ประดัดจัดจ้า เออตาย ไม่น่าไปเล่นฟิเลนเลย เดี๋ยวได้อะไร อ๋อ โอเคนะ Let's go แล้วก็มีคนบอกถามเรื่อง วี พี มา พอจ่ายเข้าสมาชิก วี พี ให้ครับ เดือนละร้อยสามสิบบาทนะ แล้วมันก็จะแถมชุด แล้วก็ทุกทุกชุด ทุกทุกรถมันก็จะเป็นสีทองนะ บางรถก็เท่นะ แต่ที่ผมใช้อันนี้เพราะมันเป็น skin ที่หายาก แต่ วี ไอ พี มันหายากสุด แต่พอมี วี ไอ พี มันก็มันไม่มีแสงอะไรพวกเนี้ย คือมันแบบออกแนวสีทองทองดำดำ อุลสยายา อันนี้อัพตันแล้วนะ เนี่ยเห็นหมวกไหม อ้าว ตายแล้วเหรอ เยเกยู อะไรแพ็คพิเศษมันต้องคือ Free Fire นะ เอฟ เอฟ เขาบอกจะปิดแล้วนะครับ ในแอป TikTok ตอนนี้ก็เป็นดาหน้าสนั่นบันไหวทวีกูเบงสมองกูมาเลย ว่า Free Fire จะปิด ปิดไปเถอะครับ สายฟรี ไม่ได้เติมนะ แต่คนเติมก็เสียใจด้วยนะครับ คือผมสายฟรีนะ แต่ก็แต่งตัวที่ ไปดูไอดีเก่าได้นะเอ้ยไม่ใช่พูดผิด ไปดูคลิปที่ เก่าๆที่ลงไว้ได้นะอันนี้ก็แต่งชุดเดิม เพราะมันเท่เกิน โอ้ผมตีลังกามากเกินไป รอบสุดท้ายนะครับ แล้วเราก็จะไปเล่นเงิน เกอ อ่ะเรียบร้อยสวย กว่ามันจะหลุด คือผมอยาก คือผมไม่ได้อยากให้หมวกมันหลุดหรอก อยากให้ไอ้ตรงดำๆเห็นไหมที่มันพ่นออกมา มันจะหลุด มันจะช่วยไวขึ้น มั้งนะ มัน มันช่วยอ่ะ เดี๋ยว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  ช่วงนี้โฆษณาเขาเยอะมากเลยครับ อืม มันก็ร้อยสามสิบต่อเดือนนึงนะ แถมไม่มีโฆษณา แต่เล่นไปเล่นมาบางทีมันก็ขัดนะ พอมีโฆษณา คือโฆษณาเกมรถมันตั้งสามสิบนาทีเลย แต่ถ้าเกิดไม่มีโฆษณาแต่ ไม่มีโฆษณาแต่ไอ้พวกกล่องที่ได้มันใช้โฆษณา อันนี้ก็ยังโอเคนะ สงสัยเกมรถจะจ้างมาแพง ก็เลยต้องใช้เงิน โอ้ยลืมเก็บน้ำมันตอนนั้น เอ้ยเก็บตรงนี้ได้อยู่ ไม่ ไม่สายไปหรอกมั้ง ที่เราจะมาเก็บตอนนี้ ดีคือ ตอนนี้นะครับ แต้มนำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่สูงสุดตั้ง สี่พันเจ็ดร้อย อันชวบเกือบตาย วะ เลส แต่รารารังรา มีอีอีอี เป็น the five with me ตึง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  You're with five with me subscribe to channel sub โอเคกดติดตามถึงสามร้อย sub ครับ Yo the five is squeedy เมื่อกี้เกือบหัวทิ่มเลย ตึงดื้อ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  five squeedy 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 Yo for squeedy squeedy Yo for squeedy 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 Yo five squeedy Let's go โอเคนะ ก็ I am Thailand you know you know ช่วงนี้ก็ติด Roblox นะครับ ต้องมีคนแบกเท่านั้นถึงจะเล่นนะ ไอออสตาเนี่ย มันเล่นยาก <laughs> เนี่ยขนาดมีเพื่อนมาแบกนะ ชะเขาเรียกว่าอะไรอะตั้งสี่ตั้งชนะตั้งสี่สิบกว่ารอบนะ พึ่งเวลแค่สิบ คือเพื่อนเขาวางดักหน้าใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ได้ตีอะไรไงถูกไหม เออมันก็เหมือนแบบว่าเหมือนแย่งอะ ผมถึงได้เวลน้อยนะ แต่ถ้าเกิดผมได้ตีเยอะกว่านี้ก็โอเคอยู่ ผม damage แค่ ห้าหมื่นเองเขาเป็นเขาตั้งเก้าสิบหกล้านละ คือแย่งที่วางกันนะ ก็เป็นเพื่อนสนิทชื่อว่าเชอร์เต็มนะ ก็เคยอัดคลิปกันนะ ใน บิวบีช ก็คือที่ที่ผมให้เขามาอัดด้วยก็เพราะว่าเขาเคยไลฟ์สดนะ แล้วผมก็ไปอัด เขาเรียกว่าอะไรไปเล่นกับเขาด้วย นั่นแหละ แต่แต่ก็ไลฟ์สดได้ไม่นานนะ ก็โทร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิตเกือบแตก เกือบตายแล้วไหมล่ะ เมื่อกี้ยังไม่ทันไปไหนเลยเกือบตีลังกาตายซะแล้ว Let's go อันนี้ก็ยังไม่ตายนะ อันนี้คือ Winter นะครับ ไอ้ชวบตีลังกาเป็น โอ้ เอาเฮ้ย เอาล้อเชย รถกระบะเป็นรถ ที่ไว แต่ว่า แล้วก็น้ำมันอึดที่สุดก็คือ สี่สิบ วินาที ส่วน rally car ก็ ยี่สิบ กว่า ส่วนใหญ่จะไม่น้ำมันหมดนะ จะหัวแตก จะแบบโดนสิ่งของตาย เพราะสิ่ง เพราะโดนนิดเดียวก็ตายแล้ว นี่เห็นไหม มันนิดเดียวจริงๆ เราก็จะไม่นอกเรื่องที่ นะครับ นั่นแหละด่านเมือง เป็นด่านที่ทุกรอบต้องเล่น What you would love to be girl, I talk to the love to be girl, I talk to the love to be girl, oh ซาชูเปตึงลาจูมิกิ ลาจูตึงลาจูมิไก ลากูจูมลาจูมิไก โอ้ชิต โอเค แล้วก็เข้ากลุ่มนี้ได้นะครับ คอกกี้ แอล ดี นะครับ แล้วก็ช่วยกันทำแต้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับว่าแต้มผมมันเยอะเจียด อืม น่าจะครบ โอเค subscribe มีขอบคุณที่ติดตามช่องกระดิเพนะครับ Thanks for watching ขอบคุณที่ดูช่องกระดิเพนะครับ โอเค บ๊ายบาย Goodbye Thanks for watching subscribe me to share sub กดติดตามถึงสามร้อยซับนะครับ โอเค บ๊ายบาย